เกิดเหตุภายในครอบครัว ลูกหลานเรา ท้องในวัยเรียน เป็นภาวะ ตระหนก แล้วก็ชะงักงัน กระทบกระเทือนความรู้สึกของทุกคนในครอบครัว ทำอย่างไรดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วิธีแก้ปัญหาชีวิต มีท้องในวัยเรียน จะได้นำมาพูดคุย เพื่อช่วยกันหาทางออก เพื่อช่วยกันคลี่คลาย สิ่งที่เป็นเรื่องหนักใจทุกข์ใจของหลายๆครอบครัวในเวลานี้ เวลาที่เกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ย มักจะติดตามมาอย่างกระชั้นชิด ด้วยการตำหนิติเตียนอย่างรุนแรง หรือความโกรธ ความไม่พอใจอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นข้อแรก ขอให้ทุกคนกลับมาตั้งสติ ด้วยความรักนะครับ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดกับคนในครอบครัวที่เรารัก อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นหลาน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความรักแก้ปัญหาทางออกมีแน่นอนครับ วันนี้ผมมีทั้งแนวทางและกรณีศึกษา ซึ่งเพื่อนหนุนใจมีส่วนเข้าไปช่วยแก้ไข เป็นเหตุการณ์จริงๆที่จะนำมาแบ่งปันให้กับพวกเรา ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณเป็นลูกผู้หญิง ที่กำลังมีน้องเล็กๆ อยู่ในท้อง ในขณะที่เป็นช่วงวัยเรียนอยู่ หรือน้องผู้ชาย ที่เป็นส่วนหลักที่ทำให้น้องผู้หญิงเกิดการตั้งท้องขึ้นมา สิ่งแรกก็คือการยอมรับความจริงนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรจะให้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ขอให้ระลึกนะครับ ว่าลูกในท้องหรือเด็กในท้องนั้นคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา ลองคิดทบทวนดูนะครับ ถ้าเราอยู่ดีๆมีคนเอามีดเอาปืนมาใส่มือเรา และบอกว่าให้ไปแทงใครให้ตาย ไปฆ่าใครให้ตาย เราจะทำไหมครับ แล้วนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไข ในครอบครัวในวงศาคณาญาติของเราเอง การทำลายชีวิตมนุษย์นั้น ไม่ว่าเขาจะมีอายุเท่าไหร่ ก็ถือเป็นการทำร้ายทำลายชีวิต เราไปตัดสินใจแทนเขาว่าเขาไม่สมควรมีชีวิตอยู่ และถ้ามองให้ลึกจริงๆ เขาเกิดมาก็จากการกระทำของเรา แต่เราจะเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าเป็นห่วง น่าทุกข์ใจกังวลใจเหล่านี้ ให้เป็นความรักความสุขได้อย่างไรครับ พวกเราอย่าลืมนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณเลือกที่จะมีลูก วันนั้นที่มาถึงเนี่ย คงไม่มีพ่อแม่คนไหนพร้อมสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างหรอกครับ บางคนสมบูรณ์เรื่องการงานการเงิน แต่ไม่สมบูรณ์เรื่องเวลาให้ลูก บางคนสมบูรณ์เรื่องความรักความอบอุ่นให้ลูก แต่ไม่สมบูรณ์เรื่องเวลา และยิ่งไปกว่านั้น อาจจะสมบูรณ์ทั้งการเงิน ทั้งความรัก แต่อาจจะไม่สมบูรณ์เรื่องความเข้าใจ เพราะฉะนั้นครอบครัวที่อบอุ่น ก้าวผ่านพ้นทุกอุปสรรคนั้นจะประกอบด้วยความรักแน่นอนนะครับ การเงินซึ่งช่วยในการเลี้ยงชีพประคองชีวิตหรือทำให้ชีวิตมีความสุขในระดับฐานกาย และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกข้อหนึ่งข้อที่สามก็คือความเข้าใจ วันนี้ความเข้าใจเมื่อลูกหลานหรือคนที่เรารักท้องในวัยเรียนคืออะไรครับ ก็คือว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะมีลูกอยู่แล้ว ลูกหลานเราไม่ได้ไปฆ่าใครตายนะครับ ไม่ได้ไปทำร้ายใคร นี่คือการที่มีสมาชิกใหม่กำลังจะออกมาลืมตาในดูโลกในเวลาอันไม่ช้านานนักนะครับ แทนที่เราจะไปคิดร้ายทำลายชีวิตเขา เราเปิดโอกาสให้ลูกหลานเราทั้งชายและหญิง ได้มีโอกาสเรียนรู้ที่จะเป็นพ่อแม่คน ถือว่าคุณได้เรียนรู้ชีวิตของความเป็นพ่อแม่ก่อน แล้วบุญกุศลอันนี้พลังชีวิตอันนี้ที่คุณไม่ทำลายชีวิตลูกหลาน จะสะท้อนกลับมาเป็นพลังชีวิตให้คุณ คุณจะเคารพตัวเองได้มากมายมหาศาล ว่าถึงแม้คุณจะอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก แต่คุณจะตั้งใจรับผิดชอบในการกระทำของคุณ จะดูแลเด็กคนนี้ที่เกิดมา ไม่ว่าเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์หรือไม่ ให้มีชีวิตอยู่เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความรักแท้ที่บริสุทธิ์ในความเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่จะไม่ทำร้ายทำลายชีวิต ไม่ฆ่าลูกหลานของเราเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่เพื่อนหนุนใจมีส่วนเข้าไปร่วมปรึกษาหารือพูดคุย ในวันหนึ่ง ที่ครอบครัวหนึ่งมาบอกผมว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับ คือลูกสาวในวัยเรียน อายุ สิบสี่ สิบห้า เท่านั้นเองนะครับ เกิดตั้งท้อง แล้วทางฝ่ายพ่อแม่ของฝ่ายชายก็ไม่ต้องการรับผิดชอบอะไร เพราะยังอยากให้ลูกฝ่ายชายนั้นมีอนาคตในวัยเรียนนะครับ ยังไม่อยากให้มันมีลูกมีหลานในอายุเพียงแค่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตรงนี้เท่านั้น เขาเจรจากันหลายครั้งไม่สามารถยุติกันได้ ก็เลยมาออกปากให้เพื่อนหนุนใจ ไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ ในวันที่ผมไปถึงบ้านของคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายชาย มีอาการที่ตึงมากเลยทั้งสีหน้าแววตา เรียกว่าแทบจะไม่อยากพูดคุยกัน แต่ไหนๆยกขบวนกันมาแล้วฝ่ายหญิงรวมทั้งผู้เจรจาคือเพื่อนหนุนใจด้วยแล้ว ก็นั่งฟังดูซิว่าทางนี้จะพูดว่ายังไงบ้างนะครับ แต่เราปรับเปลี่ยนครับ เราปรับเปลี่ยนจากท่าทีที่จะไปพูดจาก้าวล่วงจ้วงจาบหรือตำหนิติติง เราเปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจ สวัสดี คุณลุงคุณป้า ขออนุญาตเรียกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ทราบว่าตั้งแต่เกิดเหตุรู้สึกอย่างไรบ้างครับ เราเปิดโอกาสให้ท่านได้พูดคุย ท่านเป็นผู้ใหญ่ เป็นพ่อแม่ของฝ่ายชาย เราไม่ได้เริ่มด้วยการโจมตีหรือเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น แต่เราเริ่มต้นด้วยการฟังครับ ท่านก็พูดถึงความทุกข์ใจ พร้อมกับขัดเคืองในใจ ตำหนิลูกชายออกมาด้วยว่าเตือนแล้วว่าอย่าไปใกล้ชิด สุดท้ายเกิดเรื่องเกิดราวไม่พ้น ให้พ่อแม่ต้องอับอายขายหน้านะครับ นี่เป็นเรื่องจริงที่จะต้องเผชิญกับความรู้สึก หลังจากที่ท่านระบายมาอย่างยืดยาวนะครับ เราฟังด้วยท่าทีสงบ แล้วนัดแนะกันแล้วว่าฝ่ายหญิงอย่าได้โต้แย้งหรือพูดขัดใดๆทั้งสิ้น ให้ท่านระบายมาให้หมด แล้วเราก็ถามต่อว่า แล้วท่านมองยังไงครับ หมายถึงบิดามารดาฝ่ายชาย เขาก็บอกว่ายังไม่อยากให้ลูกเนี่ย มามีแฟน มามีหลานอะไรตอนนี้ในวัยเรียนนะครับ เราก็เริ่มที่จะสื่อสารว่า แล้วท่านรู้สึกยังไงครับ กับเด็กที่กำลังจะเกิดมา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณพ่อคุณแม่หรือพูดง่ายๆก็คือคุณปู่คุณย่าในฝั่งของฝ่ายชายนั่นเองนะครับ เขาก็บอกว่าลึกๆแล้วเขาก็สงสารเด็กมัน ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ สงสารฝ่ายหญิงด้วย ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ต้องมาทุกข์ใจถูกถากถางตำหนิติเตียนจากคนรอบข้าง ผมบอกว่า ดีใจมากที่ได้ยินความรู้สึกอย่างนี้จากท่าน แล้วเรื่องเหล่านี้ถ้าปล่อยให้ลุกลามบานปลายไปด้วยน้องหลานผู้หญิงก็ยังอายุแค่ สิบสี่ สิบห้า มันจะมีปัญหาในทางกฎหมายเรื่องพรากผู้เยาว์อีก แต่ถ้าเราจัดการให้มันซะเรียบร้อย จบภายในครอบครัวเราเอง วันนี้ถือว่าเราได้เลี้ยงหลานไวขึ้นนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยังมีแรงอยู่ ยังเป็นกำลังอุ้มหลานเลี้ยงหลานเล่นกับหลานได้ เดี๋ยวอีกไม่เท่าไหร่ ไม่กี่ปี ก็เห็นการเติบใหญ่ความน่ารักของหลานของเรานะครับ แล้วก็มันจะเป็นบุญใหญ่ของทั้งสองครอบครัว ที่เราไม่ทำร้ายทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งที่กำลังจะเกิดมา ท่านได้มอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่กับครอบครัว คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วช่วยกันประคับประคองดูแล เป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวที่จะเกิดขึ้น ให้ท่านได้มีความภาคภูมิใจในความดีงามที่ท่านได้กระทำ นอกจากไม่ทำร้ายทำลายชีวิต ลูกหลานของเราเองแล้ว ยังให้กำลังใจให้ลูกหลานของเราได้เติบโต ผ่านจากเหตุการณ์นั้นมาไม่กี่เดือน น้องผู้หญิงก็ไปขยันรับงานทำงานในเซเว่น ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทผู้ว่าจ้างด้วยที่ให้โอกาสเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้สร้างงาน เพราะในสภาวะที่ท้องเริ่มใหญ่ขึ้น ยังไม่สะดวกที่จะกลับไปขออนุญาตเล่าเรียนในสถานศึกษา ส่วนน้องผู้ชายกลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยเที่ยวเตะเกเร กลับกลายเป็นว่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นพ่อจะตั้งใจหาเลี้ยงลูกให้ดี เขาก็กลับไปช่วยปู่ย่าของหลานก็คือพ่อแม่ของเขาทำงานทำสวนสำไร่นะครับ ขยันขันแข็งและช่วยเก็บหอมรอมริบเตรียมไว้สำหรับลูกที่กำลังจะเกิดมา ทุกวันนี้เด็กคนนั้นสิบกว่าขวบแล้วครับ แล้วเพื่อนหนุนใจยินดีกับหลานยินดีกับทั้งครอบครัวด้วยที่วันนี้เราให้ชีวิตใหม่ที่ดีงามกับสมาชิกของเรา สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ และพบกันในตอนหน้ามีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ